วันนี้เราก็มากับ อาปุวินเทจนะครับ ยูทูบเบอร์
ตกปลาอีกแล้วครับ
เรามาหาตกปลากันแล้ว
วันนี้
วัน
ชิว
นี้จะไปที่อ่างเก็บน้ำมาบประชันนะครับ
ๆมากประชันชลบุรี
ได้
เดี๋ยว
เห็นไหม บางเมืองชลบุรี เสียงธรรมชาติมากบรรยากาศฝนไม่ตกเลย รถของเรา โคตรดีอ่ะ ที่นี่ ที่นี่ก็ลงอ่างได้เลย ไม่กลัวตัวติดแบบ อืม มาถึงกันแล้วนะครับ ทางลง
วันนี้ฝนไม่ตกเลย
เออทางฝนไม่ตกแต่บรรยากาศก็ดีนะ ไม่โดนฝนหรอก ลึกอยู่ นิดหน่อย ติดอะ โคตรดีอะ น้ำใส เรียบร้อย ขาดไปแล้ว <laughs> วันนี้ผมพาอาปูวินเทจนะครับมา ทดสอบฝีมือการตกปลา หมุนแล้วๆให้มันตีน้ำ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปหา โอ้ ลมพัด โอ้ อุ้ย ขาดอีกแล้ว เครื่องดับเหรอ
เขาตั้งใจเหรอ
อะ
เขาตั้งใจบินต่ำเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวแทนเลยว่ะ เขาตั้งใจบินต่ำมั้งเนี่ยเนาะ
เออ
ไม่ได้ตั้งใจ
แล้วล่อนลงแบบโอ้โห จะล่วงไหมเนี่ย
เสียวว่ะ เขาตั้งใจเหรอ น่ากลัวเกิน
โอเค มาเรียบร้อย กลับห้องนอน นี่หมดเวลาแล้ว หมดเวลาสนุกแล้ว บ๊ายบาย